วันนี้ ลาดพร้าวรถติดมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านข้างก็ คนทำงานรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับกำลังประชุมทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามองมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตรงสถานีรถไฟฟ้า มหาดไทยนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวนะครับ รถก็แล่นออกไปนะครับแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่รถติดมากนะครับซึ่งเป็นวันที่ หลายคนก็ออกมาทำงานปกติแล้วนะครับ เนี่ยครับสภาพการจราจรถนนลาดพร้าวนะครับ ใครที่ออกไปทำงานก็ ดูเวลาหน่อยนะครับเนี่ยครับ นี่คือการจราจรวันนี้นะครับไฟแดงอีกแล้วนะครับ ไฟเขียวแป๊บเดียวแล้วก็ไฟแดงแยกนี้เป็นประจำนะครับ แยกลาดพร้าวซอยหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ